ตามมึงมันคือเกินไป
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ที่บ้านนงไฟดับนะคะ ดูสิคะ นั่นใครคะทนายนบ
อืม กำลังตามหา
<laughs> ตอนนี้ไฟดับเนี่ยยังไม่มาเลยปลาคาร์ฟนี่ก็คงจะ น่าเป็นห่วงเนาะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงละ มี FC บางท่านที่ถามว่า เอ้า มีนั่นหม้ออะไรทนายนงตอนเช้ามาเนี่ยน้องสะใภ้จะทำอาหารมาไว้ก็คือเป็นข้าวต้มนะคะ ตอนเช้านี้นี่มีอะไรกินเนี่ยก็คือมีหมูทอดนะคะ แสงไม่ค่อยชัด แล้วก็มีผักบุ้งที่สวนเราไม่ใช่ที่สวนที่ทุ่งนานะคะ FC ทุกท่าน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะข้าวต้มขาวนะคะ FC ชึบอันนี้ก็คืออยู่กันแบบสบายๆง่ายๆน้องจะต้มใส่ใบเตยด้วยหอมค่ะ
ไฟฟ้าไม่เป็นอะไร
วันนี้จะไปศาลช่วงบ่ายนะ ใช่ไหม
ครับผม
ถ่ายชีวิตทนายนบหน่อย จะไปทำอะไรวันนี้
ไปขึ้นศาล
ไปขึ้นศาลคดีอะไรคะ
คดีจัดการมรดกธรรมดาเนาะ
คดีจัดการมรดกธรรมดา คดีจัดการมรดกไม่ธรรมดานี่เป็นยังไงคะ
ปกติเรียกเราว่าธรรมดาคือ มันมีความไม่ยุ่งยากเนาะครับถ้าธรรมดา แต่ถ้าไม่มีถ้าความยุ่งยากมีการแยกยื้อแย่งกันแบ่งทรัพย์ขัดขวางกันอย่างนี้นั่นคือไม่
เขาเรียกว่ามีข้อพิพาทใช่ไหม
มีข้อพิพาท
ก็คือว่ามีการแย่งมรดกกันเนี่ย แล้วมันมีอีกคดีหนึ่งคดีจัดการมรดกที่ว่าเราจัดการไปแล้วเนี่ยผู้จัดการมรดกเนี่ยตาย ไป
ก็ต้องมาจัดการซ้ำ
เนี่ยมันมีอีกคดีหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
มีผู้จัดการมรดกหนึ่งคน แล้วทีนี้เขาก็ เหมือนกับว่ายักยอกทรัพย์มรดกอ่ะคุณย่าเนี่ยนะมันเป็นทรัพย์มรดก ที่มันเป็นคุณย่าจัดการมรดกปู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย
เอามาแบ่งกับบุตร
มีหลานเนี่ยนะมายุยงให้ไปขายที่ <laughs> คือเหมือนกับว่าจะไม่
ไม่แบ่งขั้นลาน
แบ่งให้กับลูกหลานอีกคนอื่นนะที่จริงคุณย่าเนี่ยท่านก็ใจดีแต่ว่า
ลูกหลาน
ก็จะมีคือโดยปกติเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันมีปัญหา ขึ้นมาก็เพราะว่ามันมี ลูกหลานที่ไม่สามัคคีกันนะเนาะใช่ไหม
บุคคล ใช่ก็คือจริงๆแล้ว
อืม
คนหนึ่งเขาเป็นคนที่ใช้เงินเยอะแล้วก็เข้า
อืม
มาตีสนิทกับย่าแล้วก็ทำดีสักพักหนึ่ง แต่เมื่อเขาได้ทรัพย์ไปแล้วบางทีเพิ่นก็มีปัญหาเนาะ
เขาก็ปล่อยปละละเลยย่าใช่ไหม
ปล่อยปละละเลยย่าเลยกลับมาหากลุ่มหลานที่ดูแลอยู่ปัจจุบันนี้
อืม
ซึ่งเพิ่นก็โอเคเพิ่นเขาก็ดูแลเพิ่นดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกนั่นแหละ
อืม
ทีนี้พอกลับเข้ามาเพิ่นก็เลยจัดการให้ลูกหลานกลุ่มที่เขาอยู่ ที่อยู่คนกลุ่มเป็นกลุ่มอันอีกคนนั้นที่มีปัญหาอยู่ไม่อยู่คนเดียว มันก็เลย
สรุปแล้วเราก็เลยดำเนินการโดยการว่า
แบ่ง
ร้องเข้าไปในคดีเดิมที่มีการร้องขอจัดการมรดกนะคะ
เพื่อให้ ใช่
ในคดีนี้เนี่ยเรายื่นคำร้องขอเข้าไปในเรื่องของขอให้เพิกถอน
ขอให้
ผู้จัดการมรดกแล้วขอติดตามทรัพย์คืนใช่ไหม ขอ
ใช่
ยังไม่ใช่
เพิก
ติดตามทรัพย์คืนขอให้เพิกถอนการผู้จัดการมรดกเพราะมีพฤติ
เพิกถอน แล้วก็ตั้งเราเป็นคนผู้จัดการแทน
ร้องเข้าไปเพื่อให้ตั้งเราเป็นผู้จัดการแทนแต่ว่าเรื่องก็จบโดยที่
ร่วมกัน
ศาลเนี่ยท่านประนอมก็คือว่าให้ย่ากับหลานนี่จัดการมรดกร่วมกันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วต่อมาเนี่ยจัดการมรดก ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ก็ คุณย่าก็
คุณย่าเสียชีวิต
เสียชีวิตก่อน
แล้วทีนี้เราก็เลยจำเป็นตอนแรกนี่คิดว่าจะมีการ ร้องขอหลานอีกคนนึงเข้าไปเป็นผู้จัดการร่วมให้เป็นสองคนเหมือนเดิม แต่ว่า มัน จะมีปัญหาเพราะว่า ศาลนี่ท่านอาจจะยกใช่ไหมพี่นพ
ใช่เพราะว่า
เจ้าหน้าที่ว่าไงอ่ะพูดมาให้ฟังหน่อยสิ
มัน หน้าที่บอกว่าต้อง กรณีว่าจัดการไม่ได้หรือมีการขัดขวาง หรือจัดการไม่ถูกต้อง ก็สามารถที่ จะต้องเข้าไปร่วมแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเขาจัดการ
ถ้าสามารถจัดการได้ใช่ไหม
ได้ก็ขอให้เพิกถอนผู้คนเดิมแล้วเป็นจัดการคนเดียวเข้าไป
เราอาจจะใช้วิธีการนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
มันสะดวก
สะดวกเพราะว่ากว่าที่จะ
กว่า
จัดการคนเดียวถ้าเป็นจัดการให้กลุ่มทายาท
เป็นไปตามที่ย่าเนี่ย
โดยประสงค์ไว้
สั่ง ใช่เพราะว่ามันมีการ
มันก็จะจบ <coughs> ไม่มีการยื้อแย่งไม่มีการขัดขวางซึ่งกันและกันก็มันก็ มีการร่วมมือ ตามสิทธิ์ที่มีอยู่มันก็ไม่มีปัญหานะครับผม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการทรัพย์มรดกเนี่ยโดยปกติเนี่ย ถ้าเวลาเราจะดำเนินการเนี่ยส่วนมากก็จะคิดถึงความสามัคคี
ใช่ใช่ใช่
ในครอบครัว แล้วก็ให้มีผลกระทบน้อยที่สุด
ใช่
เป็นไปตามเจตนาแต่ว่า โดยปกติเนี่ยเราจะต้องเมื่อมีการจัดการทรัพย์มรดกแบบลักษณะอย่างนี้คือทรัพย์มรดกก็มีเยอะเนาะประมาณสักกี่ล้านเนี่ยประมาณสัก20
ใช่
ล้านหรือเท่าไหร่นะปะ
35 ล้าน
35 ล้านมันก็จำเป็นจะต้องทำบันทึกว่าแนวทางในการจัดการมรดกเนี่ยจะเอาแบบจะเป็นยังไง
ใช่
เราก็ได้มีการทำบันทึกไว้ในชั้นแรกแล้วใช่ไหม เพราะว่าคุณย่าเนี่ยเขามีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกเนี่ย
ใช่
ในทรัพย์สิน ที่ว่า30 กว่าล้านเนี่ยคุณย่ามีทรัพย์มรดกอยู่ ในเบื้องต้นเนี่ยคือยังไง
เบื้องต้น
ทรัพย์มรดก35 ล้านนี่ต้องแบ่งเป็นสินสมรส
สินสมรสก็ครึ่งหนึ่งก่อนก็ 17 ล้านเนาะ17
ของคุณย่านี่ครึ่งหนึ่งก่อน
ล้านแล้วอีก17 ล้านนี่คุณย่าก็ต้องมาแบ่งกับล้านอีกครึ่งหนึ่ง
แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นทรัพย์มรดกของปู่ซึ่งมีทายาทอยู่แค่คนเดียวก็คือลูกชาย แล้วลูกชายนี่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
หลานๆเนี่ยก็
ก็รับแทน
สามารถที่จะเข้ารับมรดกแทนที่ได้
ใช่
แล้วทีนี้การแบ่งทรัพย์มรดกในส่วนหลังเนี่ยมันจึงว่ามันจะต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนใช่ไหม สองส่วนคือย่านี่จะได้ไปอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ แล้วคนรับที่แทนก็คือบุตร
แล้วผู้รับมรดกแทนที่ก็จะได้รับไปหนึ่งส่วน
ใช่
หนึ่งส่วนก็ต้องมาหารลูกๆอีกกี่คนอ่ะ
แบ่ง อีก
7 คน 6 คน
หกเจ็ดคนหกเจ็ดคนแล้วก็ อ๋อภรรยาไม่ได้เพราะว่าภรรยานี่เพิ่นเขาเสียชีวิตก่อน เจ้ามรดกดังนั้นทรัพย์ตัวนั้นมันก็จะ
แต่
ไม่ตกแก่ภรรยาเพราะว่าภรรยานี่ขาดจากการเป็นภรรยาแล้ว
เมื่อสามีเสียชีวิต
เมื่อสามีเสียชีวิตดังนั้นการรับ มรดกแทนที่มีเฉพาะ
ทายาทโดยธรรมก็คือ
ทายาทโดยธรรมก็คือบุตร
บุตรเท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ภรรยาเนี่ย คือข้อสังเกตเนี่ยนะคะภรรยาเนี่ยนะจะไม่ได้อยู่ไม่ใช่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายถ้าเราได้ ดูกฎหมายจะรู้ว่าในมาตรา1 1 1 1629หรือเปล่า
ใช่
1629เนี่ยมันก็คือลำดับชั้นของทายาทโดยธรรม
ใช่
แต่ว่าภรรยาจะไปอยู่ที่มาตรา1635ซึ่งเขาจะมีการบัญญัติไว้ว่าภรรยาเนี่ยจะรับกับทายาทลำดับที่หนึ่งจะแบ่งยังไงคือเขาจะไปรับคู่กับ
อืมใช่ เป็น
ทายาทโดยธรรม
ใช่
ถ้าบางทีส่วนมากเนี่ยถ้าเวลาเราได้รับคำแนะนำจาก ทนายหรืออะไรเงี้ยก็จะพูดรวมๆกันไปซึ่งกฎหมายเนี่ยแยกกันชัดเจนว่าภรรยาเนี่ยไม่ใช่เป็นทายาทโดยธรรมแต่ภร่รยาเนี่ยจะเป็น
ใช
ถ้าทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่าง
ถ้าเป็นหุ้นส่วน ระหว่างสมรส
ก็จะเป็นยังไงคะ
ก็จะถ้าระหว่างสมรสก็จะเป็นสินสมรส
จะต้องแบ่งสินสมรสซะก่อน
ตาม แบ่งก่อนถึงจะ ใช่
ก็ถึงจะกลายเป็น ทรัพย์มรดกของเจ้ามรดกเนาะ
ทรัพย์มรดกของผู้เจ้ามรดกอีกทีหนึ่ง
แล้วถ้าเผื่อว่ามันเป็นสินเดิมล่ะ
สินเดิมนี่ <coughs> ถ้าเป็นสินเดิม
ถ้าเป็นสินเดิมของสามี
<coughs> ของสามีเนาะ มันก็จะแบ่งเฉพาะ อ่า เจ้าทายาทโดยธรรมเท่านั้นเอง
ทายาทโดยธรรมเราก็ต้องมาดูว่าถ้ามันเป็นสินเดิมที่ เหมือนกันทนายนงกับทนายนบเนี่ยมาแต่งงานกันเนี่ยนะคะถ้ามันเป็นสินเดิมของทนายนงเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นสินสมรสของทนายนบแต่ว่า
ใช่มันก็จะแบ่งเหมือนกับสินเหมือนทายาทโดยธรรมมาแหละเพราะว่า
ถ้าทนายนงตายทนายนงไม่มีลูก
ภรรยา
คนที่เป็นทายาทคือใครคะ
ก็คือคนทายาทถ้าไม่มีลูกนี่ก็จะเป็นไอพี่น้องร่วมบิดามารดาใช่กันใช่
ร่วมบิดามารดาเดียวกันเนาะ เขาเรียกว่าทายาทลำดับที่3ใช่ไหมคะ
สามใช่นั่นคือทายาทโดยธรรมคืออันดับที่สาม
แล้วถ้ามีมารดาอยู่ด้วยเนี่ยถ้ามารดานงยังมีชีวิตอยู่
ก็เป็นอันดับที่หนึ่ง
ลำดับที่3ได้รับไหม
รอบที่สามไม่ได้รับ
เพราะว่ามันจะตัดเนาะเพราะว่าแม่เนี่ยถือว่าเป็นลำดับที่
ถูกตัดเพราะว่าแม่ เหมือนกับที่สอง
2 แม่เป็นลำดับที่2ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ถ้ามี2ก็จะตัด3นะคะอันนี้นงจากจะ
ใช่
พา FC เนี่ยมาคุยในเรื่องข้อกฎหมาย
ในเรื่อง
ในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์มรดกเนาะ
ทรัพย์และมรดกครับผม
อันนี้เซิร์ฟคร่าวๆก่อนว่าความยุ่งยากหรือว่าความละเอียดอ่อนในการ คดีเกี่ยวกับทรัพย์มรดกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คือจริงๆบางครั้งเนี่ยถ้า บางคนเนี่ยนะเป็นเมียน้อยเนี่ย หาทรัพย์สินมาได้กับสามีเนี่ย เขาบางทนายบางท่านก็บอกว่าเอ้ยไม่สามารถที่จะไอ้นั่นนะเป็นเมียน้อยไม่ใช่เมียเนี่ย <laughs> คือเราเคยทำมาแล้วใช่ไหมปาเนาะ
อันนี้เป็น
เมียน้อยนี่แหละ
แล้วก็ใช้มาตรา <coughs> เราไม่ได้ใช้มาตราครอบครัวนะครับเราใช้
เราใช้เรื่องของ
ของหุ้นส่วน
เราใช้ไอ้สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าไปอยู่ด้วยกันคือ
ทรัพย์ที่หามาได้ร่วมกันก็เป็นหุ้นส่วน
ทรัพย์ ที่หามาได้ร่วมกันก็จะใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วน
หุ้นกัน ใช่
แต่นั่นก็หมายความว่า ไม่ได้อยู่กับภรรยาหลวงแล้วนะหมายความว่าไปอยู่คนละที่เลยอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ล้างทะเบียนเนาะ
อาจจะเป็นกรณี อย่างนั้นใช่ไม่ได้ล้างทะเบียนก็คือเขาแยกกันอยู่แล้วก็ยังไม่ล้างทะเบียนแล้วก็ไปอยู่กับภรรยาซึ่งไม่ใช่ว่าไปมีกิ๊กอย่างนั้นนะครับคือลักษณะของการกลับไปก็คือไปอยู่ตั้งตัวเป็นครอบครัวใหม่เลยแต่ไม่ได้หย่าทางทะเบียนใช่
ใช่ แต่ไม่ได้ล้างทะเบียนใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์มรดกเนี่ยถ้าสามีตายปุ๊บเนี่ยทรัพย์มรดก ที่มีเนี่ยตามกฎหมายแล้วก็ต้องตกทอดแก่ทายาทแล้วก็ภรรยาหลวงด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าก่อนที่มันจะไปตกไปเป็นทรัพย์มรดกของสามีเนี่ยมันต้องพูดเรื่องของทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างที่อยู่กิน
ใช่
กันกับภรรยาซึ่งเป็นภรรยาน้อยเราเรียกอย่างเงี้ยนะ เขาจะใช้กฎหมายหุ้นส่วนมาจับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่หุ้นส่วนมาจับปั๊บก็ภรรยาน้อยที่อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาซึ่งหักล้างกับ ของ ภรรยาหลวงก็จะตัดไปครึ่งหนึ่งก่อนเป็นหุ้นส่วนแล้วอีกครึ่ง
แต่ว่าต้องพิสูจน์นะว่าเราได้ทำมาหาได้ร่วมกันเนาะ
ใช่ใช่พิสูจน์ร่วมกันว่าเราต้องหามาได้ร่วมกันเริ่มตั้งแต่เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีการชำระหนี้ทรัพย์สินซื้อขายได้กันไงใช่เสร็จแล้วเขาจะตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นทรัพย์มรดกนะครับผมมันจะย้อน
ทำมาหากินยังไงใช่ไหม ทีนี้เมียน้อยค่อยไม่มีสิทธิ์ตรงนั้น
ใช่ใช่ภรรยาหลวงก็มาใช้ตรงนั้นซึ่งทรัพย์พวกนี้ถ้าไม่ละเอียด จะมีความยุ่งยากอยู่นะครับ
ใช่เพราะว่าการเป็นผู้จัดการมรดกในฐานะว่าเป็นภรรยาน้อยเนี่ยนะคะมันจะต้องพิสูจน์ว่าทรัพย์สินเนี่ยหามาได้ร่วมกันแต่มันจะไม่มันจะต่างกันกับ สินสมรสซึ่งกฎหมายบอกไม่ต้องพิสูจน์เลยคุณไม่ต้องหามาได้ร่วมกันแต่ว่ากฎหมายคุ้มครองสิทธิ์ของภรรยา
ใช่ใช่
คือบางคนเนี่ยสามีไปทำงานต่างประเทศไปมีเมียน้อยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทรัพย์สินที่หามาได้ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็น
สินสมรส
สินสมรส โดยไม่ต้องพิสูจน์ว่าหามาได้ร่วมกันเลย แต่ว่าในกรณีเมียน้อยเนี่ยจะต้องพิสูจน์ว่าทำมาหาได้ร่วมกัน
ใช่
ก็คือเมียน้อยเนี่ยอาจจะมีหน้าที่เป็นแม่บ้านดูแลสามีอย่างดีสามีทำคือต้องเวลาทนายบรรยายจะต้องบรรยายอย่างละเอียดเนาะเราเคยทำคดีอย่างนี้
ถูก ใช่
มาบ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเวลาเราจะร้องขอจัดการมรดกเนี่ยเราจะต้องร้องโดยอ้างในไม่ใช่ทายาทโดยธรรมแต่ว่าเราอ้างในฐานะเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ใช่
สามารถเป็นผู้จัดการมรดกได้เหมือนกัน
ได้ในเพราะทรัพย์สินที่หาได้ร่วมกันครับผม
ต้องบรรยายเข้าไปในนั้นเลยว่าในระหว่างที่อยู่กินกันเนี่ยนะมีทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันเนี่ยในฐานะ
ถูก
หามาได้ร่วมกันในฐานะก็เอากฎหมายหุ้นส่วนมาแล้วก็บรรยายไปให้เห็นว่ามีทรัพย์สินที่อยู่ใน เป็นชื่อของสามีเนี่ยซึ่งเราเป็นผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยเราบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ร้องขอในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกเฉพาะส่วนที่มันเป็นส่วน
ของเรา
ของเราที่มีชื่อสามีอยู่ดังนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ยจึงจะสามารถทำได้อันนี้เป็นความรู้เล็กน้อยนะคะสำหรับเช้านี้นงต้องขอโทษที่
ใช่
พี่นพแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่ว่านงอยากให้ดิบๆนะคะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ